สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรานะโดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ใน
0925929261 ID รายโอสิริ15นะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะก็ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะมาเหมือนเดิมครับนะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะผู้มาดูแลรายการของเรานะ อ่ะเข้ามากันได้ครับ นะเข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ เข้ามากันได้นะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มีคนมาแชร์แล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ ขอแชร์ไปก่อนเยอะๆ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ แชร์แล้วดรีม
หืม
คนชื่อหนึ่งจริงใจกับเราไหม ดูให้นะ เขากำลังพิจารณาคุณอยู่ครับไพ่มันว่าเขากำลังพิจารณาคุณอยู่นะ นะคุณดรีม ใครถามอะไรเข้ามามีไหมมีน่าจะมีนะ เข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น อ่ะมา
ทำไมมันแชร์ไปเยอะจังวะไม่หมดสักที
ก็พอแล้วอาจารย์โอ เอาเก็บไว้มั่งเผื่อหมดแม็กของผมได้แชร์ทีเดียวก็หมดละ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ ถามเข้ามากันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ รอบนี้มีหลายลูกตาไหม
นี่ทำไมมันแชร์ไปเรื่อยๆได้หมดเลย ไม่หมดแม็กซ์สักทีนะ จะหมดกลุ่ม นี่ละ
มาครับ
จะหมดกลุ่มแล้ว อ่ะ มีอีกไหม แชร์แล้วนกสามีซื่อสัตย์กับเราไหมคะ
ไม่ดูครับคำถามแตกแยกครับ
คือถ้าเกิดว่า ไพ่มันออกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์เนี่ยคุณจะไปทะเลาะกันไหมคะ แล้วถ้าสามีคุณถามว่ารู้ได้ยังไงแล้วคุณบอกว่าหมอดูพูดมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดแฟนคุณถามว่าหมอดูคนไหนแล้วพอเขารู้ว่าเป็นเราเนี่ยเสียหายไหมคะคุณคิดว่า
เราไม่ดูครับ
คุณคิดว่าจะเสียหายไหม
เราไม่ดูนะคำถามแตกแยกคำถามหาเรื่องคำถามไอ้นี่คำถามคอยจับผิดกันเนี่ยมันเป็นคำถามที่โลกแตกแล้วมีปัญหากันแล้วสุดท้ายเราก็โดนด่า
หมอดูเสียด้วยนะคะถ้าดูเรื่องนี้นะ
นะถ้าอยาก
แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้ดูส่วนตัวมีค่าครูได้ไหมคะอาจารย์ทอม
ได้ นะ คำถามนี้ต้องไปดูข้างหลัง
อันนี้คือมันออกสื่อนะคะมันเสียหายนะคะ อ่ะแชร์แล้วยังไม่ได้แชร์เลยค่ะคุณ
ไม่มีผู้แชร์ครับนะไม่มีผู้แชร์ นะแชร์ออกไปครับ
แชร์สาธารณะด้วยนะคะ แชร์มีคำว่าผู้แชร์ด้วยนะคะ แชร์สาธารณะด้วยนะคะ อย่าตั้งเฉพาะเพื่อนนะคะตั้งสาธารณะนะคะ
กดแชร์แล้ว
ก็ถามว่าเครื่องจักรจากเครื่องดีไหม เธอเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เครื่องจักรจากเครื่องดีไหม เขาหมายถึงว่าเครื่องจักรเครื่องมันดีไหมอะไรอย่างนี้ป่ะ แต่เราตอบไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่ได้แชร์นะคะ ใครเนี่ย เดี๋ยวปิดเสียงก่อนดีกว่านะ
ไม่มีผู้แชร์ขออนุญาตผ่านทั้งหมดครับนะถือว่าไม่ได้ถามครับ
เอายัง ไหน
เขายังไม่แชร์ให้เราอ่ะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
้ ว
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ กดแชร์ออกไปสิ แชร์แล้วอะไรคะ แชร์แล้วตั๊กเดือนหน้ามีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกับคนที่เราแอบชอบไหมคะเราดูแค่3 วันนะคะ
ดูแค่3 วันนี้ครับ
ดู 3 วันแล้วคุณจะมีโอกาสได้ไม่ได้เจอค่ะคุณไกลกัน
ไม่ได้เจอครับ3วันนี้นะไปครับ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ เห็นไหมอ่านไหมออกไหม นะ 9,999 กี่นาทีแล้วอาจารย์โอดูเวลาสิ
9
เดี๋ยวอีก1 นาทีผมจะไปแล้วนะเอาโปรโมทตัวเองก่อนแล้วกันแล้วค่อยไป ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมตามนี้นะ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ
แชร์แล้วต้น33เซอร์ไพรส์วันเกิดให้เขาคิดยังไงคะ
ดีมีเมตตามหานิยม นะ เขาคิดว่าเขากับเราเป็นครอบครัวเดียวกัน จริงไหม อบอุ่นดูมีไมตรีมีเมตตามหานิยมโดยท่านอาจารย์โอ้ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดพิเศษ เอาเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ไปดูนี่กี่นาทีแล้วนะ
10
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ